สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทีมงานบุญพารวยครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับแอดพา FC ทุกท่านมาอยู่ที่สำนักสงฆ์ป่าช้าบ้านจอมศรีนะครับมาติดตามตัวเลข พ่อนาคฝันแม่นนะครับซึ่งงวดวันหนึ่งนี่ตัวเลขของพ่อนาคเนี่ยเข่าเทิงบนเทิงล่างนะครับเด้อเพราะว่าเราฝันว่าเราได้ขับรถซึ่งตัวเลขของทะเบียนรถนั่นก็คือ ตัวใดก็ครับ
255ครับ
255ซึ่งเลขก็ออกเทิง55เทิง52ครับผู้ใดโชคได้ใช่ก็คือที่มีอยู่ผู้โทรมาถามเพิ่นเนาะเพราะว่าตอนนั้นเพิ่นบอกว่าเพิ่นจำทะเบียนรถบ่ได้ เพราะว่าหลังจากหันมามือออกก็ได้โทรมาถามเพิ่นอยู่แต่ว่าแอดบ่ได้ลงคลิปดอกก็ขอโทษขออภัยแต่มื้อนี้ก็มาติดตามต่อคือเก่าซึ่งมื้อนี้เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นฝันดีฝันได้เลขแล้วสุดยอดเลยว่าซั่นว่าก่อนอื่นก่อนไก่เดี๋ยวสิพาไป เว้ากับพ่อนาคนะครับ สวัสดีครับพ่อนาคครับผม
ครับสวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนครับ
ครับผม
สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะครับพ่อตาแม่ยาย ผู้ที่มีจิตน้ำใจนะครับเด้อผมขอขอบคุณ ผู้ที่มีจิตศรัทธา ที่ มีจิตศรัทธาร่วม บริจาคร่วม บุญบวชของผมในครั้งนี้นะครับ จาก FC ทุกท่านจากคุณพ่อคุณแม่จากพี่จากน้องนะครับทุกคนขอขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ
ครับผม อ่ะเจ้านายกะถือว่าผู้มีจิตศรัทธาเพิ่นนี่ก็โอ้ก็จะแม่นใจดีคักเนาะ จะแม่นใจบุญชุนท่านจะแม่น จิตใจเพิ่นประเสริฐคักพอดีแอด ลงคลิปไปปั๊บว่าซั่นเพิ่นก็บอกว่า เดี๋ยวแม่ขอเป็นเจ้าภาพร่วมแม่เด้อขออนุโมทนาบุญบวชเซาะน้ำเพิ่นเด้อว่าซั่นผู้ละนิดผู้ละหน่อยจน งานบวชเฮาสิได้สำเร็จอยู่ดอกวันที่14นี่เนาะแม่นบ่มื้อฮอบาทแม่นบ่
14 ห่อบาทครับ
คันผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลจังไดก็มา
ครับขอเรียนเชิญนะครับ ผู้มีจิตศรัทธาอยากจะเข้าร่วมนำ มือแห่นาคมือบวช บวชก่อนไก่วันที่ 15
บวชก่อนไกลบวชตี4
ตี4ตี5ครับ
บวชตี4 ตี 5ครับผมแต่ว่า
บวชก่อนไก่ก่อนกานะครับ
มื้อฮอบาทก็คือมื้อวันที่
14นะครับ
14 เนาะ14บวช 15วันต่อไป
ครับผม
งวดที่แล้วนี่ให้ว่า เขาทั้งหมดทั้งรางเลยฝันเนาะโอ้มาฝันคักฝันแน่งวดนี้ฝันบ่งวดนี้ฝันไป
ฝันล่ะครับฝันล่ะครับ มาฝันซ้ำอีกเมื่อคืนนี่แหละครับ
โอ้ฝันจักเที่ยแล้วเมาสู่ฟังดู
ผมฝันมาตั้งแต่คืนต่องวดตะกี้
ฝันว่างเลยครับขึ้นตองวด
ตอนนั้นฝันว่าเขามาผมว่าเลขออก ไอ้55เขาจะว่าเลขออก76มันแม่นบ่เลข ผมเลขมันก็ออก55ผมว่ามันขึ้นต่องวด
เจ้าไหนก็เรียบเรียงให้ผมฟังไหมเนี่ยบ่เข้าใจ ฝันว่าเขาเจ้ามาบอก
ครับฝันว่าจะมาบอกเลข เลขออก
แล้วเขาเจ้าคุยกัน
ครับเขาคุยกัน
โอ้เขาคุยกัน
ก็ย่างว่าคุยกันก็ว่าเลขออกแล้วเลขออก76 76ยังได้ผมมาเอิ่นใส่เลขมันออก55บ่แม่นเลขออก76เพิ่นว่า
โอ้
ก็มาคิดผมก็มาคิดเบิ่งว่าครับเขาบอกกันนำทางครับ
เขา เว้ากันไปนำทางซั่นบ่ อ๋อ
สูตรเดียวกันครับ สูตรเดียวครับ ผมเคยฝันสูตรนี้เท่านึงตอนหวยออก05ครับ
อืม
ลักษณะนี้เลยครับตอนนั้นเขาฝัน เขาว่าเลขออก05ผมว่า เอาเขาว่าเลขออก15ผมว่าเลขออก 05ตอนนั้น
อืม
มันขอทำนองเก่าอยู่ครับตนแต่ว่า ผมก็บ่เคยฝันต่องวดจังซี่หรือมันสิ แม่นอยู่บ่อาจจะเป็นของบนของล่างกันเลยนะครับเนาะเลขเนาะเฮาก็ลองเสี่ยงๆเบิ่ง
โอ้ มันเป็นไปได้มันเป็นไปได้
ครับ
หลังจากมือเลขออกมือนึงมันมา
ครับกลางคืนมาเลยเลยครับ
มีคนมาเว้าในฝันเฮานี่บอกว่าเลขออกแล้วที่บ่64ว่าซั่นบ่
มาเว้าในฝัน ครับ บ่67
โอ้67เลขออกแล้ว 67โอ้ก็สิเปลี่ยนเลขให้เจ้าเรียอยู่เนาะข่อยก็ได้
เลขออกแล้วว่าซั่น ผมก็เลยว่าเอาก็มันออกว่าจังได๋เลขออก55ตัวผมว่า
ออกเมื่อวานนี่ติ
ครับออก เลขออก55บ่แม่นว่าซั่นเพิ่นว่าบ่แม่น
เอ อ
เอ้ยผมก็เลยว่า
เถียงกันนะ
ก็ลองเบิ่งบ่ว่าซั่นดอกลองพิจารณาเอาครับ FC
หลังจากหันมาหลายมื้อบ่บัดนี้ได้มาฝัน ว่าคือว่าฝันได้คักได้แน่นี่
มาฝันได้อีกคือเมื่อคืนนี่ครับ
โอ้เมื่อคืนนี่บ่เดี๋ยวนี้
ครับสดๆร้อนๆนะครับ
โอ้
มาฝันได้
ฝันว่าจังไดบัดนี้เมื่อคืนนี่ฝันว่าจังไดลองเว้าสู่ FC เฮาฟังหน่อย
ฝันว่าคือจังอยู่วัดนี่ครับ
ครับ
คือจังผม เฮ็ดอิหยังอยู่ในวัดนี่แหละ
อืม
เห็นเงินแบงค์10ครับคุณพ่อคุณแม่เอ้ย FC เห็นเงินแบงค์10รัชกาลที่9นี่
เงินแบงค์10รัชกาลที่9
ครับ
อืม
ที่เขาเจ้านี่บ่ผมว่าเลยว่าเงินที่เขาเอาไปแลกเอาเขารับซื้อกันนะผมว่า
อืมอืมอืม
นี่บ่มีราคาเด้อเงินนี่ผมว่า
ครับ
เห็นแบงค์10 4แบงค์ปูเรียงกันอยู่ครับ4 ใบ
ปูเลี้ยงกันเลย
ครับ
แบงค์10 4ใบ
ครับ ของรัชกาลที่ 9
โอ้แต่ว่าแบงค์10นั่นคือของรัชกาลที่9
ครับเป็นของรัชกาลที่9ครับ
ถ้าเป็นแบงค์มีแต่รัชกาลที่9รัชกาลที่10เพิ่นบ่มี แบงค์10มีแต่รัชกาลที่9
ตอนนี้ก็ ผมก็บ่ทันได้สันทัดตัวนี้นะครับแต่ว่าเห็นแต่แท้คือเป็นแบงค์10รัชกาลที่9ครับ
ครับผม
ผมก็ได้ มาคิดบอกเอาเนี่ยบ่มันนี่บ่ผมบอกว่ามันนี่บอกเขาจะเอาซื้อกันเด็กซื้อแบงค์ม้วนนี่บ่ที่ว่ามีราคาผมว่า
โอ้ที่ว่าแบงค์ที่มันเป็นราคาน่ะที่
ครับ
คือในใจในฝันหั่น
คิดในใจในฝัน
อืม
โอ้เงินมีราคาตัวนี่ว่าในความฝันเจ้าของ
เออครับผม
ความฝันมันก็มีเท่านี้ครับที่ผมเห็นนะครับวันนี้
โอ้ฝันหน่อยๆซ้ำนี่
ฝันน้อยๆซ้ำนี่นะครับ ความฝันนะ
เอา ตีเป็นเลขที่ตียังไงปะนี่
ตีเป็นเลขวะครับ
ครับ
ผมตีก็ลองตีซอกันเบิ่งครับพี่น้อง
อืม
เลขนี่ผมว่า ในความคิดของผมเป็นเลขข้างบน
คิดว่าเป็นเลขบนสาเหตุที่ว่าเป็นเลขข้างบน
เพราะว่า รัชกาลที่เก้านี่แกเป็นคนอยู่สูงนะครับเนาะ
โอ้หมายถึงว่ารัชกาลที่ 9 เนาะ
ครับเขาต้องตีตัวนี้ไปนำครับ
โอ้เพิ่นเป็นผู้
อยู่สูงนะครับ
เป็นพระมหากษัตริย์
ครับเป็นพระมหากษัตริย์
คาดการณ์ว่าที่อยู่สูงนะที่เป็นเลขบน
ครับ เป็นเลขบนครับ
เอาว่าต่อไปนี่ตีจังไดปะนี่
บัดนี้ แบ่ง10นี่
ครับ
แบ่ง10ผมตีเป็นเลขหนึ่งนี่ละ
แบ่ง10ตีเป็น1
ตีเป็นหนึ่งบาทราชการที่เก่าคือเก่าสี่ใบคือสี่มันตีเป็น1
ครับ 9
9 4
194
ถ้าพระท่าน10 ก็สิเป็น094
โอ้194กับ094
เท่านั้นแหละครับ ครับ FC ก็ลองสลับหมุนมั้งครับ6ประตูเอาผมว่าแต่ว่าหัวนี่ผมว่ามาแน่ครับกันเป็นก็เป็นนี่ผมว่ามาแน่
คิดว่ามาเนี่ย โอ้ จะว่าข่อยว่ามันคืออยู่ดิเจ้าฝันคืออยู่
คิดว่าคัก
เนาะเที่
มัน
ยวก่อนผมว่านั่นดิโอ้ยบ่แม่นดอกว่าซะดอกเลขอีหยังสิไปออก55ว่าซะดอก552 255นี่มันบ่แม่นดอกซะดอก
ครับ
ก็เลยบ่ได้ซื้อไว้ยักบาทจ้อยดอก เอางวดนี้ก็สิได้ซื้อน้ำอยู่แหละ
ว่านี่ให้ FC นะลองหมุนนะครับแล้วหมุนเบิ่งหมุน6 ประตูเอา
ครับ
มันบ่แน่เพราะว่าการเฮาซื้อ194มันสิมาคล้องกับวันที่14บวชนํครับเฮาซื้อเป็น 914ไปนํ
โอ้วันบวชวันที่14
ครับ
<laughs> แม่นเจ้าขึ้น
เฮาต้องเฮาตีรับใจกันนํครับผมว่า
โอ้ผมคิดว่าท่านเลยนี่
ก็ลองหมุนมึงครับ
ครับ
เพราะว่ามันต้องกับความฝันผมนี่มันสิเกี่ยวกับงานบวชนำนี่นะผมว่า
ครับผม
อาจจะเป็นจังบุญจังวาสนาก็ได้ให้ FC เฮา
ห่อบาทวันที่ 14บวช15 เนาะ
ครับผู้มีน้ำใจจิตศรัทธาได้ยินได้เห็นนำกันนี่
ครับ
เพื่อเป็นวาสนาเป็นบุญนะครับให้มีโชคมีลาภนำกันครับ
ครับ ครับผม
เพราะว่าสถานนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ครับที่ใครโชคให้ลาภคนหลายหรอครับอยู่นี่ ก็พ่อแม่พี่น้องเฮา FC เฮาก็ผู้ใดแต่เห็นนี่เห็นข่าวเห็นคลิปนี่ก็เป็นผู้มีบุญวาสนาแหละครับ
ครับผม
ก็ที่อาจจะมีบุญวาสนาต่อกัน อาจจะถือก็ได้ครับ ตัวนี้เฮาก็พิจารณาเอาครับพิจารณาเบิ่งคักๆครับผม
ครับผม พินิจพิจารณาเนาะ ถือผิดกับวิเคราะห์ดีๆใส่ดุลพินิจดีๆเนาะ
วิเคราะห์ ครับ มักก็ซื้อบ่มักก็อย่าไปซื้อหลาย เอาตามนั้นนะครับ
ครับผม ครับผม อันไหนก็เป็น194บ่
ครับผมตีไปเป็น194หรือ094
ครับ194กับ094เท่านั้น
ครับ
คันเป็นไปได้ซ้ำนี่
เป็นไปได้ซ้ำนี่ครับเลขผมคือว่าอยู่ซ้ำนี่
ครับผมหรือคันผู้ใดมีความคิดเห็นแตกต่างไปในกรณีจังใดก็แล้วแต่
ก็คือหมุนเอา
หมุนเอาจัดการ
หมุน6 ประตูเอา
ตีความฝันเอาเอง
ครับ บ่
หรือ
ออกจากกรอบนี่ครับผมว่าเลข
ครับผมคิดว่า
ครับ
อยู่ใน1ใน9ใน4ใน0 ใน
อยู่ในกรอบใน4ใน0เท่านี้ครับ
9ใน 4นี่
ครับเท่านี้ครับ
โอ
แน่นอนเลยผมว่า
้งามอยู่ดิงามอยู่ งามอยู่94ก็งามอยู่ผมก็ว่าอยู่
แต่ว่า ผมคิดอยู่มื้อนี้ว่าโอ้ คุณพ่อบุญพระรวยบ่ขอมาบ่ว่า
ครับ
ฟันเลขได้มันจะบอก FC แน่ว่าซั่นเนาะ
โอ้ยเข่าแล้วเนาะข่อยจอบเจ้าอยู่เนาะ
พอดีครับเลย
ข่อยจอบเจ้าอยู่จอบว่าสิมาถามอยู่จะว่าสิโทรมาถามอยู่ที่ว่าฝันบ่ฝันบ่รู้จักเบอร์โทรบัดนี้ ก็เลยตัดสินใจเข้ามาเองซะดอกว่าซั่นดอกว่า
เขาเจ้ามาแต่ ไอ้ หยังอำเภอประจักษ์เห็นในคลิปอยู่
บ่
ครับ เห็นในคลิปอ้าวว่าจังไหนล่ะ พ่อนาคว่าซั่นฝันบ่ล่ะงวดนี้ว่าซั่น อ๋อถ้าฟังพ่อใหญ่บุญนะครับเด้อฟังพ่อใหญ่บุญพารวยเด้อก็เลยเพิ่นสิออกให้ฟังมื้อแลงนี่ล่ะผมว่า
ครับผม
เพิ่นเข้ามาเบิ่งก่อนว่าซั่นดอก แต่ผมเรียบเรียงเบิ่งก่อนคำความฝันว่าซั่นดอก
ครับ
เพิ่นก็ว่ามื้อนึงสิมาใหม่ว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับ
ก็มาจาก ไอ้ ผู้มาจากไอ้ สหรัฐน่ะ
โอ้
บอกให้เราฟังแล้วว่า
เพิ่นกลับแล้วบ่
กลับแล้วครับ
เพิ่นมารักเพิ่นก็มารักษาอยู่นี่
มารักษาอยู่นี่
มาเหยียบมาหยังอยู่
นอนคืนหนึ่งครับ
โอ้
มาเหยียบคืนหนึ่งอยู่นี่ เพิ่นก็มักน้ำลายว่าซั่นเลขตัวนี้มักน้ำลายว่าซั่น
เว้าสู่เพิ่นฟังอยู่วันเถาะ
เพิ่นสั่งเพิ่นก็ว่าเพิ่น พอดีมันถือกันน่ะพ่อนาคเพิ่น
ครับ
คอยก็ยิบให้เขาเจ้ายิบเลขให้มันเป็นเลขเก่าซีมากขึ้นกันเรา
โอ้
มานอนมาขึ้นกับฝันดีดีอยู่แล้วว่ะ
เราก็ฝันเราฝันวางไหนฮะนี่
แต่ว่าเราบอกให้ฟังว่าฝันแนวไหนครับแต่ว่าความฝันคือฝันดีแล้วว่ะ
โอ้เราบ่ได้ว่าฝันหยัง
คันถึงนี่ คอยจะกลับมาร่วมบุญบวชน้ำเจ้าอีกว่าซั่นแล้วว่า สิกลับมาคอยสร้างอยู่นี่ว่าซั่น
วันนี้มันเปลี่ยนจังซี่ความฝันเจ้ามันมีสองช็อตเนาะ
ครับผม
ช็อตแรกเป็นเลขสองตัว
เขาเลขเป็นเลขสองตัว
ก็คืออีหยังก่อ67
ครับ67
ช็อตแรกนี่คือเลข67 ต่องวดเนาะ
ครับ ต่องวดครับ
บัดนี้มาทิมไทยเมื่อคืนนี่ มาฝัน
ครับ
เห็นแบงค์
เห็นแบงค์
10ในหลวงรัชกาลที่9เนี่ย
ครับ
4ใบ
4ใบ
ก็เลยตีไว้094
ครับ
เนาะ
ครับ
แล้วก็194ตีไว้สองช่อยเท่านั้น เนาะตีไว้สอง
ครับผม
ขยักเท่านี้เนาะ
ครับแม่นครับ
นะกะพ่อพี่น้องชื่นชอบก็อย่าลืมเอาไปพินิจพิจารณานะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านทางช่องนำเสนอเป็นแนวทางเด้อครับผม เลขเบอร์นี่มันมีถึกมีผิดธรรมดาว่าเพื่อนฝันสู้ขู่สู้คนไผก็ได้เว้นไว้แต่ไผสิฝันแม่นหรือไผสิฝันบ่แม่นฉะนั้นแล้วให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมใส่สติดีๆก่อนสิลงทุนครับผมสำหรับเลข พ่อนาคฝันแม่นนะครับงวดนี้ นะครับ มีอยู่ สามชุดด้วยกันก็คือชุด2ตัวก็คือ67นะครับชุด3ตัวมี194แล้วก็094ครับผมเอา บาดนี้ก็
ครับผมอันนี้ครับ
ตัวเลขตัวเบอร์ก็ได้ดิเนาะผมเอาถึงแล้วเนาะ
ถูกแล้ว
ครับผมวันนี้ก็จะรบกวนพ่อนาคซ้ำนี่เนาะ
ครับ
หมดละก็จะเที่ยวเข้ามาเรื่อยๆก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรในส่วนตัวเลข ขันจังไดก็อย่าลืมโทรบอกเนี่ยเบอร์โทรผมอยู่น้ำอาจารย์นั่นแหละ
ครับผม
โทรบอกนะคันโอ้ฝันแล้วมันเปลี่ยนที่ตัวเลขสั้นที่ก็บอกเนี่ยเด้อ
มันเปลี่ยนจังไดก็สิ แจ้งไปครับแจ้งให้ทราบครับ
FC เพิ่นสิได้เปลี่ยนสถานการณ์ท่านนะ เนาะ
ครับผม
วันนี้รบกวนพ่อซ้ำนี่แหละสวัสดีครับผมขอบคุณหลายๆครับ
สวัสดีครับครับดูครับ